สนับสนุนโดย ชอบแตกต่างนอกกรอบแต่ไม่นอกกฎ New Gelato Cube
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ
Strawberrycheesecake
เจ๊แบบว่า born to be a model รันเวย์
ไม่ได้เหรอเจ๊แพรคะอย่าลืมสิคะว่าที่เบรกที่แล้วเนี่ยเราบอกกันไว้แล้วว่าชั่วโมงนี้เนี่ยเราจะมาบวชพี่ในเรื่องของ acting and role model
โอเคเลยค่ะพี่แอร์ค่ะ ดังนั้นนะคะสองเจเนี่ยก็เลยได้เตรียมการค่ะ ไปเอากูรูผู้รู้เกี่ยวกับเรื่องของ acting มา ขอเสียงตบมือต้อนรับ คุณครูเงาะรสสุคนกองเกตจากโรงเรียนเดอะดราม่าอะคาเดมี่
ครูเงาะมาอีกแล้วครับเมื่อปีที่แล้วเราก็ได้เชิญครูมาครับเพื่อมาสอน acting ให้กับ ครูครับครูครับ
มีความรัก แหมครูงอนี่เองหนูอยากเจอครูมานานมากเลยค่ะอยากถามคำถามคาใจค่ะโลเท่าไหร่คะครู ไม่ใช่เอาคนเรื่องเลยดีกว่าครูงอค่ะในเรื่องของศาสตร์ acting เนี่ยนะคะถ้าสมมติน้องๆหนูเนี่ยเขามีเวลาเพียง1 วันจะสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง acting ได้เหรอคะ
ได้ค่ะ คือจริงๆแล้ว acting นี่จะยาวจะสั้นขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะ
ค่ะ
บางคนเรียน 5 วันก็ get บางคนเรียน 3 ปียังไม่ get เลย คือมันเป็นเรื่องของการที่เรารู้จักตัวเรามากแค่ไหน acting เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรียนรู้ตัวเองเพื่อที่จะไปเป็นคนอื่นได้เราจะต้องรู้จักตัวเองก่อนเนาะ
ถ้าอย่างนั้นค่ะหนูคิดว่าตอนนี้พวกเราพร้อมแล้ว การแต่งตัวนี้โอเคไหมคะ ใช่ไหมคะ
อาจจะไม่พร้อมลูกไปเปลี่ยนชุดดีกว่า
อ่ะสาวๆทุกคนอ่ะแต่งตัว เป็นยังไงคะพวกเราชุดพร้อมไหมพร้อมและนักเรียนพร้อมไหมพร้อมคุณครูล่ะคะพร้อมไหมพร้อม พร้อมค่ะ
เอาละครับเรามาเรียน acting พร้อมๆกับสาวสตรอเบอรี่กัน
ของการเป็นนักแสดงที่ดีคือคุณต้องมีความกล้า ความกล้าในแง่ของกายภาพเนี่ยเป็นความกล้าที่ง่ายที่สุดที่มนุษย์โลกคงจะทำแล้วเพราะวันหนึ่งคุณจะต้องกล้าที่จะรู้จักว่าตัวเองแย่แค่ไหนก่อน ซึ่งวันนี้ถ้าครูสั่งให้ทำอะไรทำไม่ต้องคิดไม่ต้องถามไม่ต้องสงสัยทำไปก่อนทำเท่าที่เราเข้าใจไม่ต้องมองเพื่อนด้วย โอเค เริ่มลุก เดิน เร็ว ห้ามชนกัน วิ่ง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 
เอาละครับลองทำตามดูที่บ้านก็ได้นะครับ ระวังชนเข้าของกระจุยกระจายนะครับ
เต้นบ้าคลั่งเต้นบ้าคลั่ง เต้น slow motion เต้น slow motion
โอ้โหคุณครูทำ sound ด้วย
ไปเต้นไปคลาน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 ไปเต้นไป โอเค หยุด ทุกคนยืนล้อมวงกลมอะ ทีนี้ครูต้องการให้ทุกคนออกมาแนะนำตัวด้วยหนึ่งท่ และหนึ่งเสียง ที่ทำให้ครูจำชื่อได้นะไม่ใช่แบบออกมาแล้วก็สมมติชื่อเมย์ค่ะนี่ครูไม่มีทางจำได้เลยเมย์อะไรคือเมย์อย่างนี้มันไม่มีความหมายถูกป่ะอะไรก็ได้ที่ทำให้คำว่าเมย์มันถูกจำได้ด้วยภาพนี้เสียงเนี้ย โอเค
เรือนแพ สุขจริง
อย่าบอกใครนะอ่ะโอเคไป หนูชื่ออายค่ะ แล้วมันดูอายตรงไหน
ชื่ออายแต่ไม่อาย
งั้นทำท่าให้ดูไม่อายกว่านี้
หนูชื่ออายแต่ไม่อายค่ะ ชื่อโมโม ค่ะ น้องเป็นสาวขอนแก่นอยากบอกเคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน สวัสดีจ้าหนูซื่อน้องจูนจ้า
ตอนนี้คุณจะจำได้ว่าเด็กคนนี้มาจากอีสานแต่คุณจำชื่อไม่ได้ต้องเล่นกับคำว่าจูน
โอ้ยปวดหัว ขอจูนแล้วกัน
โอเคค่ะ
Jingle bell Jingle bell Jingle bell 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 หนูชื่อแมวค่ะ ใช้ใจของคุณแล้วจะมองเห็นความว่าหมาย
มา
ที่หนูเป็นทั้งดอกไม้ flower และก็เป็นทั้งขนมที่ชื่อว่าปุย
มาจากไฟใช่ไหมคะโอเคอ่ะไปอ่ะมา
พิง หนูชื่อพิงค่ะ
โอเค
I will always love you.
แอนนา โอเค มา
พิงค่ะ
ทำไมถึงเป็นท่านี้รู้สึกหมิ่นมันแบบเย็นแบบ เสียวชื่นโอเค
Yeah, I'm fine. Okay, I'm fine. Okay. Fine, fine. ไม่ไหวแล้วนะ ชื่อไม้ค่ะ
ขออ้อนกว่านี้ได้ไหม
ไม่ ไหวแล้วนะ
โอ้ย ดีดดิ้นมาก ทีนี้เวลาที่เราถามว่าใหญ่ขึ้นน่ะมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาลองขยายดูไอ้สมมติครูเงาะน้อยเงาะใหญ่ใช่ไหมครูจะเป็นเงาะน้อยเงาะใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมคะนี่เบอร์1มันจะ up level ไปถึงเบอร์10นะคะ มันจะไปยังไงได้ใหญ่กว่านี้นะคะ5คนไปเบอร์ 1
เอาละครับมาดูการแนะนำตัว
เบอร์2
แบบเลเวลต่างๆ
เบอร์3 4 5 6 7 8 9 10
ไม้ก็เหมือนเดิมอ่ะไม้ก็เหมือนเดิมอ่ะ พิงก็ไม่ค่อยเปลี่ยน
อ่ะงั้นเหลือไมค์กับพิงไว้เก็บไว้มาพร้อม1 2 3เบอร์2
ท่านผู้ชมครับ
เบอร์ 3
ตอนนี้สาวสตรอเบอรี่เราไม่ได้บ้านะครับกำลังแนะนำตัวในเลเวลต่างๆ
เบอร์ 4 เบอร์6เบอร์7เบอร์8
โอ้โหดูท่าฝ้ายครับ
เบอร์10โอเคหยุดหยุด เอาไงมีใครให้อยู่ไหม เอางี้ใครเหลือมีคนเหลือ ใช่ถูกต้องอ่ะจูนอยู่ที่เพื่อนจับอ่ะสำคัญมากนะลูกเวลาเราเล่นละครอ่ะถ้าเขาบอกว่าใหญ่เราจะไม่ใช่ใหญ่แค่เสียงหรืออย่างใดอย่างหนึ่งทั้งหมดมันต้องไปด้วยกันนะคะกายจิตใจเสียงนะคะเป็นเครื่องมือทำมาหากินของเรานะคะ5คนอีก โอ้ยไม่น่าเก็บพวกนี้ไว้ซ้อมกันเลย พร้อม เบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5เบอร์6เบอร์7
ใครตามคุณหมอมาฉีดยาหน่อยครับ
พอเถอะอย่าถึงเบอร์10เลย เบอร์10อ่ะเข้าไปโอเคอันต่อไปเนี่ยนะคะครูต้องการให้1คนมาแล้วให้วิ่งอย่างเร็ว อาศัยความกล้าเชื่อใจเชื่อใจเพื่อนเชื่อใจตัวเองแล้ววิ่งอย่างเดียว วิ่งอย่างเร็วที่สุดเลยนะคะ1 2 3วิ่งวิ่งเร็ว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 โอเค ไปคนต่อไป
แหมแบบฝึกหัดเกี่ยวกับการแสดงของครูเงาะนี่เขาเยอะจริงๆครับอย่างเช่นอันนี้นะครับเป็นการฝึกให้กล้าครับแล้วก็ทำงานกันแบบทีมเวิร์กโอ้โห
โอเคอ่ะความกล้าหาญก็ผ่านกันไปแล้วอันนี้เราจะมาฝึกเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นักแสดงจำเป็นต้องมีความคิดสร้างสรรค์แทนที่เราจะมองอะไรมุมเดียวเราสามารถมองมันในหลายๆองศาได้ความคิดสร้างสรรค์เราจะสร้างได้ยังไงเราสร้างโดยการที่เราปล่อยให้ตัวเองสนุกกับสิ่งต่างๆทีนี้เดี๋ยวครูจะให้ออกมาทีละคู่ปึ้งออกมาคนสองคนทำอะไรกันได้มั่ง สมมติครูเต้นลีลาตึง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 ในขณะนั้นครู บอกหยุด หยุดไว้ค้างไว้ท่านี้คนต่อไปเข้ามา เมื่อเราเห็นว่าท่านี้ จะทำอะไรได้บ้างนอกจากเป็นการเต้นลีลาห้ามเข้ามาแล้วเต้นลีลาต่อต้องมาอีกเรื่องหนึ่งเลยสมมุติครูเห็นท่านี้แล้วครูนึกถึง5 6 7 8อ่ะ1อ่ะ2อ่ะ3อ่ะ 4
โอ้โห ไปอยู่หน้าคาฟูดีกว่าครับครูเงาะครับ
6 แล้วหยุดสมมุติหยุดท่านี้ไว้คนต่อไปจะมาท่าอะไรก็ว่าไปด้วยท่านี้ โอเค อ่ะค้างท่านี้ไว้ อ่ะท่านี้เป็นอะไรได้บ้างไปเริ่ม
เอาใครจะต่อได้
จิกกะบุงจิกกะบุงลาลา
โอ้โห แอร์เข้ามาต่อครับ
จีบซ้ายจีบขวาลอยหน้าลำวง
หยุด
ออกมาค่ะเดินไป
ท่าเดิม
เอาละ ท่านี้จะเป็นอะไรครับ อะไรครับ
ขอไข่ได้
โอ้โห
ก็ได้ไง
แล้วทำไมมือเป็นอย่างนี้
มือเป็นอย่างนี้เพราะเป็นง่อยไงเลยถึงมาหาหมอ หยุด อ่ะเข้าไป
เอาใครมาต่อแพ้แล้วโอ้โหปานครับ
อ้าวเล่นต่อไปเล่นต่อให้ไปให้ไปเรื่อยๆจนกว่าครูจะบอกให้หยุด
ไม่เหมือนซะด้วย
กระโดดกระโดดด้วยกระโดดด้วย
หยุด
เอาละสิครับท่านี้ใครจะมาต่อ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไร
อะไร
ฝ้ายครับ
เป็นลิงเป็นลิง คนละสายพันธุ์คนละสายพันธุ์
คนละสายพันธุ์เอามาคู่เอามาคู่
เอาละครับตอนนี้ต้อง create กันสุดๆ
ช่วยดันช่วยดันดัน
หยุด
เอาท่านี้ใครมาครับ โอ้โหบินครับ
สมฐานะมากไป
มาเช็ดกระจกซะงั้น
หยุด
เอาใครต่อท่านี้แล้วครับ พิงครับ
ไปผิดด้านหรอ
เล่นไปเรื่อยๆหยุด
เอาละครับท่านี้ใครจะมาต่อ
โอ้ท่านี้นี่ เยอะแยะ
ได้คนตรงไหนอีกคะ
แพ้ครับไวมาก
หยุด โอ้โห ทำไมต้องพอยทำไม
อะไรอ่ะนี่ค่ะท่านี้ค่ะอ๋อโยคะโยคะ
หยุด
อายมาต่อโยคะครับเอาละครับท่านี้ใครจะมาต่อ ฝ้ายนะครับมาต่อ
หยุด
ฝ้ายเจอฝ้ายครับ
หยุด
มาชยา
เอา แม่ ของถนัดเลยครับแพรมาทำท่ามวยชยะเอาแล้วครับเจอท่านี้เข้าไป
พี่ค่ะชื่อเป็นเพลงเซโรหรือเปล่าคะ
เอาถือว่า create อ่ะเอาท่านี้ทำไงล่ะครับเนี่ย แม่ยังจะซูโม่กันต่อ อ้าวท่านี้ละทำยังไงล่ะเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ง่าย คนแก่ช่วยคนแก่
เอ้าแอนดาพาคนแก่ข้ามถนนซะงั้น